สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของนะครับ ขนมมาจาก Chinese Chinese ประเทศจีนไม่รู้ขนมอะไร เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ผมก็ยังไม่เคยกิน มันก็จะเป็นแท่ง แท่งๆประมาณนี้ครับ แท่งๆกรอบๆ เนี่ยนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งของมาขายในราคาย่อมเยา อันนี้ไม่เผ็ดนะครับทุกคน คนที่ไม่กินเผ็ดสามารถกินได้ เป็นของทานเล่นได้เลยครับ texture ของเขานะครับ มันก็จะ หนึบๆนิดนึง อร่อยเคี้ยวเพลินๆได้เลย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าชื่อขนมมันชื่ออะไร เป็นหวัดนิดนึงครับ รวมๆก็ถือว่าโอเคครับ เนี่ยเป็นแท่งๆแบบเนี้ย เส้นมัน หนึบๆนิดนึง เคี้ยวเพลินๆได้เลย กินแบบกินเล่นได้ อร่อยมากทุกคน แต่ผมจำชื่อขนมไม่ได้ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อ จะได้การรับการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆครับผม อ่า อืม เหนียวมากครับทุกคน อร่อยไม่เผ็ด เด็กๆก็กินได้นะทุกคน กินได้ทุกช่วงทุกวัยไม่ว่า เด็กยันไปหาคนแก่ก็กินได้ครับ แต่คนแก่มันก็จะเคี้ยวยากนิดนึง เพราะว่าเส้นมันเหนียวหนึบ อืม เดี๋ยวผมมารีวิวใหม่ ขนมอันนี้ผมได้มาจาก Chinese โอเคทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว ขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้เป็นหวัดนิดนึง หวัดยังไม่หายดี บ๊ายบาย